สวัสดีครับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับทางช่องเชฟปรุงบอลนะครับวันนี้ผมมีเรื่องราวข่าวสารเกี่ยวกับวงการกีฬานำมาบอกมากล่าวกันเช่นเคย EP นี้มาว่ากันเรื่องของนักตบสาวไทยครับอย่างออนอุมาสิทธิลักษณ์ท่านผู้ชมนัดนี้นัดที่ 3 แล้วนะครับกลายเป็นปรากฏการณ์ในเวียดนามไปแล้วท่านผู้ชมครับสำหรับออนอุมาเพราะว่าเธอเนี่ยไปแล้วเนี่ยโอ้โหตอนนี้โด่งดังแบบฉุดไม่อยู่ fever มากๆสำหรับวอลเลย์บอลเวียดนามนะครับสะเทือนสะท้านกันมากออนอุมาขึ้นหน้าหนึ่งมา2วันติดแล้วท่านผู้ชมในสื่อใหญ่ของเวียดนามเขานะครับหลังจากที่ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในศึกของเหรียญเวียดโพสต์แบงค์นะฮะท่านผู้ชมในปี 2022 เป็นถ้วยในระดับนานาชาตินะครับมีเงินรางวัล 1,500,000 บาทในการชิงรางวัลกันในครั้งนี้นะครับโอ้โหเกมนี้ท่านผู้ชมครับผู้ตัดสินก็มานึกว่าลูกศิษย์ของอาจารย์หลุยเจริดาโดนะครับโอ้โหแกนี่เป่าปี๊ดดีเหลือเกินนะครับจังหวะฟาวเยอะมากท่านผู้ชมครับรวมถึงคู่แข่งครับขนทีมชาติชุดหลักมา4คนท่านผู้ชมครับมาสู้กับออนอุมาท่านผู้ชมวันนี้ มาทุกรูปแบบเหมือนกันครับเพื่อที่จะหยุดฟอร์มที่ดีของออนอุมาของเราท่านผู้ชมครับโอ้โหยานแม่วันนี้เด็ดมากท่านผู้ชม3เกมติดนะแรงเนี่ยยังไม่ผ่อนนะครับ เนี่ยสาวๆของเวียดนามนะครับมาดูจังหวะแรกของแม่ออนกันนะครับ เนี่ยเซตมาให้แล้วก็เปี้ยงล้นสิครับแบบนี้แม่ซ้ำอีกทีก็เรียบร้อยเลยครับความรุนแรงนี่ทำให้บอลนี่ล้นมาเลยนะครับเราได้เห็นใน2เกมที่ผ่านมากับจังหวะแบบนี้ของเธออย่างออนอูมาท่านผู้ชมครับเนี่ยฮะอีกหนึ่งจังหวะที่แม่แต่ต้องจูนกันหน่อยนะเนี่ยแม่ออนก็เดินมาบอกนะครับว่าการขึ้นบล็อกแบบนี้ บอกน้องๆนะในทีมบอกว่าบล็อกนี่ต้อง จับจังหวะดีๆนะครับมาดูอีกจังหวะครับออนอุมาครับรับได้ครับจับตายานแม่ดีๆเซตจังหวะนี้บินมาแล้วเปี้ยงเรียบร้อยเลยครับโอ้โหความหนักหน่วงของเธอบล็อกไม่อยู่จริงครับไม่รู้จะบล็อกยังไงมาดูอีกจังหวะครับออนอุมาขึ้นหัวเสาจังหวะนี้เรียบร้อยเลยครับโอ้โหหนักหน่วงจริงๆท่านผู้ชมครับกิ้งไม่เป็นท่าเหมือนกันครับตัวริเบโร่ของคู่แข่งครับอย่างฮานอยมาดูอีกหนึ่งจังหวะฮะรับมาอีกครั้งคิดอะไรไม่ออกบอกออนอุมาเรียบร้อยอีกแล้วโอ้ยหนักหน่วงนะครับติดบล็อกนะฮะแต่มันไม่ได้ข้ามมาเลยครับอยู่ฝั่งตัวเองเลยครับจังหวะนี้หนักมากครับลูกตบของออนอุมาท่านผู้ชม ดูหน้าตาของทัพวอลเลย์บอลสาวเวียดนามไม่รู้จะแก้ยังไงนี่ฮะลูกศิษย์อาจารย์หลุยอย่างที่ผมบอกไปครับเป่าฟาวเยอะมากนะครับแล้วก็ให้คะแนนทางฮานอยเยอะจริงๆนะฮะดูหน้าตาแก <laughs> เอานะฮะอาจารย์หลุยเอาจังหวะนี้มาดูอีกครั้งหนึ่งออนอูมาซัดเปี้ยงติดบล็อกครับมาแก้กันใหม่นะครับจังหวะนี้แก้ไปก่อนตรงกลาง ขุดขึ้นมาได้ครับฮานอย ก็แก้คืนเหมือนกันดูออนอูมาจังหวะนี้หัวเสาเปี้ยงเรียบร้อยอีกแล้วครับท่านผู้ชมครับโอ้โห จังหวะไหนจังหวะนั้นนะครับดูหุ่นข้างบนนะครับอัศจรรย์นะครับเดี๋ยวผมเอาภาพช้าให้ดูอีกครั้งหนึ่งบนอัศจรรย์นะครับจังหวะนี้ตบลงเนี่ยปิดเซตแรกนะครับโอ้โหลุกฮือขึ้นมาทั้งอัศจรรย์เลยครับข้างบนนู่นนะฮะดูครับโอ้โหอะไรจะขนาดนั้นครับออนอูมาทำให้แฟนวอลเลย์บอลเวียดนามคลั่งไคล้เหลือเกินครับดูครับเซิร์งกันทีเดียวเอาเพลงต้องมาแล้วจังหวะนี้ครับโอ้โหนี่แหละครับความ fever ของ ตำนานไทยครับอย่างออนอูมาท่านผู้ชมไปสร้างสีสันให้วอลเลย์บอลเวียดนามออกมากๆแล้วเธอก็เป็นคนปิดเซตแรกด้วยนะครับสำหรับคะแนนสุดท้ายท่านผู้ชมครับสุดจริงๆครับเฮกันทั้งหอท่านผู้ชมครับโอ้โหนะฮะเอาดูเซตต่อไปท่านผู้ชม มาในเซตที่2นี่โอ้ก็ถือว่าพลาดกันค่อนข้างเยอะนะสำหรับสโมสรคินบักบักนินนะครับซึ่งตัวเซตก็ speed บอลช้าเหลือเกินนะครับเวลาเซตเนี่ยนะครับแล้วก็ตัดสินใจเลือกให้กับตัวหัวเสาแม้กระทั่งตัว3เมตรเนี่ยนะฮะไม่ได้เลยนะครับเพราะว่าหลายๆจังหวะออนุมาก็ไม่ได้บอลที่จะตบเลยในเซตที่2นะครับคือคู่แข่งอย่างฮานอยเนี่ยแก้เกมมาในการหยอดท่านผู้ชมหยอดหลังบล็อกจนออนุมาวีนนะท่านผู้ชมเดี๋ยวดูจังหวะนี้ครับวีนใส่เลยนะจังหวะที่คู่แข่งเองพยายามที่จะ เรียกแต้มกลับมานะครับในเซตนี้นะออนุมาก็ตบเข้าไปติดนี่เขายังขุดกลับมาได้นะครับจังหวะนี้เขาหยอดท่านผู้ชมครับเนี่ยฮะตัวลิโบโล ขยับไปข้างหน้าทำไมครับแม่ออนวีนเลยฮะเดี๋ยวดูภาพช้าครับทำให้ดูนะฮะ ดูครับเขาหยอดตรงกลางนะครับโดดดิโบโลโอ้โหหลบบอลเฉยเลยนะครับแล้วก็แม่ออนฮะ ถึงกับสะดุ้งนะกระโดดโหยงโยงเลยชี้ให้ดูเลยครับโอ้โหเล่นไปสอนไปท่านผู้ชมครับเซตที่2นี่พวกเธอสู้เต็มที่ท่านผู้ชมแต่คะแนนเนี่ยมันสูสีกันมากนะครับแล้วก็ออนอุมาเองเนี่ยต้องแบกทีมแล้วก็เป็นตัวช่วยแก้ไขสถานการณ์ให้นะครับหลายๆจังหวะเพื่อที่จะเรียกแต้มเนี่ยตีตื้นมาท่านผู้ชมก็ได้มาจากเธอเนี่ยค่อนข้างเยอะนะฮะออนอุมาเนี่ย2นัดเนี่ยนะครับทำไปทั้งหมดเนี่ย48 แต้มแล้วนะท่านผู้ชมดาวซันโวของทีมในตอนนี้นะครับเธอช่วยทีมได้เยอะจริงๆท่านผู้ชมครับเซตที่2สุดตั้นนะครับแพ้ให้กับทางสโมสรฮานอยไปแล้วครับด้วยสกอร์ 25-23 นะครับออนอุมาทุ่มเทมากครับดูเธอครับเซตที่3ครับออนอุมาพาทีมเริ่มเกมได้ดีนะครับแล้วก็นำไปถึง2คะแนนนะครับนี่ก็เป็นอีกจังหวะหนึ่งที่ออนอุมาเองก็แก้สถานการณ์ได้ดีนะครับผู้ตัดสินเป่าอีกแล้วนะครับเป่าปี๊ดอีกแล้วฟาวว่างั้นนะครับฟาวทั้งเกมครับเกมนี้ท่านผู้ชมเดี๋ยวไปดูซิว่าฟาวอะไรท่านผู้ชมครับเนี่ยขึ้นมาภาพช้าออนุมาจะหยอดหลังบล็อกนะฮะแต่ ไปโดนเน็ตท่านผู้ชมครับคู่แข่งไปโดนเน็ตนะฮะออนุมายิ้มเลยมาดูจังหวะหนึ่งครับหน้าตีมือเซตมากท่านผู้ชมครับจังหวะนี้ท่านผู้ชมอู้ยเนี่ยดูเซตสิฮะต้องแก้ครับออนุมาครับมาครั้งที่2ยกสูงเลยครับแล้วก็เปี้ยงให้แล้วครับเนี่ยเป็นแต้มจนได้โอ้โหเนี่ยมือเซตนะท่านผู้ชมเดี๋ยวมาดูภาพช้าจังหวะนี้ครับดูเซตโอ้ยนะ ออนุมาต้องแก้ให้เลยครับ ดีที่ยังได้แต้มนะเนี่ยดูการยกบอลก็หูสูงมากถ้าเป็นในระดับโลกเนี่ยตัวบล็อกคู่แข่งยิ้มเลยครับยกสูงขนาดนี้มาดูอีกหนึ่งจังหวะครับของออนอุมาคิดอะไรไม่ออกบอกเธอจังหวะนี้เรียบร้อยเลยครับเนี่ยฮะทำเหมือนง่ายเลยนะครับสำหรับออนอุมาเองแต่โอ้โหน้องๆนี่ต้องช่วยพี่หน่อยนะดูภาพช้ากันหน่อยนะครับเนี่ยครับตบติดบล็อกออกข้างไปเลยครับโดดจะไม่ขึ้นอยู่แล้วเซตนี้ก็เล่นเอาโค้ชเกาหัวอีกแล้วท่านผู้ชมครับ <laughs> จะแก้ยังไงท่านผู้ชมครับโอ้โหเนี่ยเทรนเลยนะครับพูดถึงตัวบล็อกนะพูดถึงตัวรับของทีมนะครับดูหน้าตาของออนอุมานะครับ <laughs> บอกหน่อยโค้ชว่าอย่างนั้นฉันเหนื่อยแล้วนะครับดูหน้าตาเธอนะครับโค้ชไม่กล้าพูดกับออนอุมาเลยนะครับเห็น2นัดที่ผ่านมาพูดใส่แต่สาวเวียดนามอย่างเดียวครับโค้ชไม่กล้าแตะออนอุมาเหมือนกันครับเนี่ยมีคนถือขวดน้ำให้ด้วยนะไม่ธรรมดานะครับตำนานเราสุดท้ายก็สุดต้านเลยครับสู้ไม่ไหวแล้วครับฮานอยบทซะอย่างหนักแล้วก็พละกำลังของลูกทีมพี่ออนเนี่ยนะฮะเรี่ยวแรงของน้องๆนี่ก็หมดไปด้วยแล้วครับพี่ออนก็โอ้โหเกมนี้ไม่ยอมเปลี่ยนอีกแล้วนะฮะในเซตที่3นี่พ่ายแพ้ไปท่านผู้ชมครับ25-29ท่านผู้ชมครับเอามาดูกันว่าวันนี้เนี่ยยานแม่จะทำงานพาลูกทีมกลับมาได้หรือเปล่านะครับถือว่าเกมนี้หนักหน่วงอยู่เหมือนกันท่านผู้ชมครับเพราะว่าเจอทั้งทีมชาตินะครับแล้วก็ตัวเซตก็ไม่ได้เข้าฝักเลยนะครับตัวรับก็แย่มากนะครับตัวบล็อกนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับวันนี้ได้เห็นโอนุมาวินอีกแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ แพ้เป็นนัดแรกนะครับในการไปแข่งขันในนัดที่3ของออนุมาแต่ทั้ง2ทีมนี้เข้ารอบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชมก็ถือว่าเข้ารอบทั้งคู่ไปแล้วทั้งสโมสร คินบักบักนินนะครับรวมถึงฮานอยด้วยนะก็ถือว่าวันนี้นะฮะไม่ประสบความสำเร็จแล้วครับพ่ายแพ้ไปนะสุดต้านแล้วครับเพราะว่าเก่งคนเดียวคงไม่ไหวแล้ว <laughs> เล่นไปสอนไปแบบนี้ลำบากแล้วครับสำหรับออนอูมาเธอเองก็เต็มที่เอามากๆด้วยนะครับอ่ะนะครับนี่คือเกมในวันนี้ท่านผู้ชมนำมาบอกมากล่าวกันนะครับถ้าท่านชอบคอนเทนต์ของผมแบบนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องเชฟปรุงบอลด้วยนะครับที่สำคัญกด Subscribe กดกระดิ่งไว้ด้วยครับมันจะได้แจ้งเตือนตอนที่ผมอัพคลิปลงไปวันนี้ขอตัวลาไปก่อนท่านผู้ชมครับสวัสดีครับ